บาร์เซโลนาได้มีข่าวให้ความสนใจในตัวของดาร์วิน นูนเญซ เพื่อมาถล่มประตูแทนโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ การเสียแชมป์ลาลีกาของบาร์เซโลนานั้นอาจทำให้ทีมต้องพิจารณากลยุทธ์ใหม่ๆ เพื่อปรับปรุงและเสริมสร้างทีม และการคาดการณ์เกี่ยวกับอนาคตของโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้กับดาร์วิน นูนเญซนั้น ถือเป็นเรื่องที่น่าสนใจ การแลกเปลี่ยนกองหน้าเพื่อความเหมาะสมทางการเงินและยุทธวิธีอาจเป็นทางออกที่บาร์ซ่าพิจารณาในหน้าต่างซื้อขายที่จะถึงนี้ นูนเญซยังเป็นนักเตะที่มีความเป็นไปได้สูงในการพัฒนาและเติบโตในระบบของบาร์เซโลนาและด้วยค่าเหนื่อยที่ต่ำกว่าเลวานดอฟสกี้อาจช่วยบาร์ซ่าลดภาระทางการเงินได้ ในขณะเดียวกัน การปรับทีมของชาบีอาจรวมถึงการดึงเข้ามาของนักเตะที่สามารถเติมเต็มกลยุทธ์และช่วยเพิ่มความกระหายในการทำประตูให้กับทีมได้อย่างนูนเญซ อย่างไรก็ตาม ทุกอย่างยังคงเป็นเพียงความคาดหมายและข่าวลือในตลาดนักเตะ จึงต้องติดตามดูว่าการเคลื่อนไหวในตลาดซัมเมอร์นี้จะมีทิศทางไปในแนวทางใดสำหรับบาร์เซโลนาและนักเตะทั้งสองคนนี้